สวัสดีครับ พบกับผมแจ้ง Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ เจ็ด ตุลาคม หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี BANPU SVT TRUE SCC KBANK GUNKUL PTT กับ IVL CPALL นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่ SET ก่อนนะ SET ก็ มี การย่อนะครับชน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ แล้วย่อลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด นะ ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสขึ้นไปต่อ เพราะว่าถ้ามันขึ้นแล้วมันมันพักปุ๊บเพื่อไปต่อนะ มันต้องมันต้องมาทดสอบก่อนว่าเฮ้ยมันทะลุมาเนี่ย รับไหวไหม ถ้ารับไม่ไหวมันก็จะร่วงลงมาต่อนะครับ ตอนนี้ก็แนวสำคัญคือ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด นะ ขอให้ยืนได้แบบแข็งๆนะครับ เพื่อไปต่อที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะอ่ะโอเคมาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ ตัวแรก BANPU ก็ยังไปเรื่อยๆนะ ยังเขียวเรื่อยๆอยู่นะครับ คนที่มีของเลื่อน stop loss ไว้ที่ สิบสามบาทเก้าสิบ นะครับ แนวถัดไปคือ สิบห้าบาท สิบหกบาทห้าสิบ นะครับ อ่า ตัวนี้ SVT นะครับ เมื่อวานเนาะบอกว่ามีสองเขียวสามารถเข้าเทรดได้นะครับ แล้ววาง stop loss ไว้ที่สามบาทสามสิบแปด ใช่ไหม โอ้โห วันนี้ขึ้นมานี่พรวดเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แนวถัดไปอยู่ตรงไหนคือ ห้าบาทหกสตางค์นะ ห้าบาทหกสตางค์ แล้วก็ ห้าบาทหกสิบแปด ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สี่บาทสี่สิบ นะครับ ตัวถัดไป TRUE อ่า TRUE ก็ยังเหนียวแน่นอยู่กับแนว สี่บาทหกสตางค์นะ ยังไม่ยืนเหนือนะครับ ถ้ายืนได้นะ ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามบาทเจ็ดสิบ นะครับ อ่ะ ยังเขียวอยู่ ถามว่าแก็บเหลือเยอะไหมก็ใช้ได้นะ ตัวถัดไปครับ SCC เรียบร้อยหลุดด้วยนะครับ หลุดแนว รับที่ให้ไปก็คือแนวนี้นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ ผมเปลี่ยนสีให้มันจะได้ชัดเจนนะครับ แนวนี้ สีเหลือง สี่ร้อยสอง บาท หลุดเรียบร้อยนะครับ แนวรับถัดไปอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหก นะครับ ไม่ควรมีของแล้วเนาะ เพราะว่า เอ่อ ให้ ให้ขายตั้งแต่หลุด อี เอ็ม เอ หรือว่าถ้ามันหลุดตรงนี้ก็ให้ขายนะครับ สำหรับคนที่มีของ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ คนรอรับก็อย่าพึ่งนะ รอดูแนว สามร้อยแปดสิบหก นะครับ ถัดไป KBANK อ่า KBANK ก็ยังไม่อยากลงอ่ะเนาะ ก็ยังเขียวอยู่ เอช เอ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ แนวต้านเหมือนเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัวถัดไปGUNKUL อ้าวทะลุแล้ว นะทะลุแล้วก็ไปครับคราวนี้เนี่ย ทะลุแล้วก็ไปแหละแนวต้านถัดไปห้าบาทห้าสิบนะครับห้าบาทห้าสิบ อืม ถ้าผ่านห้าบาทห้าสิบก็หกบาทห้าสิบนะครับคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ห้าบาทสิบสตางค์ ตัวถัดไปครับ PTT สามเขียวนะ สามเขียวแล้วน้ำมันโลกก็ไปเรื่อยนะคนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แนวต้านอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับก็ถือต่อไปเนาะ GULF Energy ยืนได้แข็งไหม นะครับแนว แนวรับมันอยู่ที่ สี่สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ตอนนี้ก็ยังถือว่าเยี่ยมนะครับยังถือว่าเยี่ยมยังยืนอยู่ นะครับยังยืนอยู่นะแนวถัดไปคือ สี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ถามว่าเข้าเทรดได้ไหมก็เข้าเทรดได้แหละแต่คุณก็ต้องวาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์เนาะ เพื่อเอาไป นู่นเลยขายที่ สี่สิบเก้าจุดสองห้า ตัวถัดไปครับ IVL นะ IVL เออเพิ่งเพิ่งเข้ามาติดนะ ก็ ขาขึ้นนะครับขาขึ้น วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะ เออ ถ้าจะเทรดก็ ต้องยืนเหนือ สี่สิบหกจุดสองห้า ก่อนนะครับมันจะเป็นสองเขียวนะ ตัวถัดไป CPALL Sideway นะครับ Sideway อยู่ในกรอบ หกสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึงหกสิบห้าบาทก็อย่าเพิ่งเทรดนะถ้า sideway แบบนี้นะครับ ครบถ้วนละอ่าสิบตัวนะครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะการเข้าการออกนะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้ครับสวัสดีครับ